เบิ่งเด้อลูกเมียผู้ใดน่ะลูกผัวผู้ใดน่ะ เออเดี๋ยวดิแท็กให้ เบิ่ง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  นี่คือวิธีตีผลไม้ที่ถูกต้องที่สุด นะครับ ตี อ่า
นี่มัน
นี่คือนายหัว
มันเป็นหมางเสีย
นั่นคือใช้ใช้บางต้นไม้นะ
โอ้
โอ้น่ะ
เออกับท้ายไล่สดได้ไหมเนาะ
งายหน้าแพ้แล่อยู่ดอกไส้บุล่ะ
อืม ท้ายไล่สดไปเขาทั้งบ้านเขาเบิ่งได้ไหม
นี่เด้อ
อืม
วันนี้
ท้ายท้ายเพิ่นเบิ่งได้หมากเป็นเดหมากไหม
วันนี้ตาหัวจะเอาเท่าไหร่นะ
สองร้อยเอาร้อยกิโล
ร้อยกิโล ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วห้าสิบ
ได้ได้แปดสิบแล้ว
<laughs> นี่คือ นี่คือหมากเงียว
นี่
นี่
ผลไม้
ผลไม้ป่าบ้านเขาบ้านฟินแลนด์เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นี่นะครับนี่คือป่าฟินแลนด์ นี่คือผลไม้นะครับนี่คือผลไม้ นี่จะเป็นลูกนี้นะครับ นี่
ลูกสวยๆ
ลูกใหญ่ ตรงนี้มันหยานะครับเขาเรียกหยา
หมายถึงมันดก
เออหมายถึงหมายถึงมันดกมันมันมันเยอะแล้วก็ลูกลูกลูกใหญ่ลูกเบิ่มเทิม
ลูกดกลูกดก
ก็กะว่าจะเอาคนละ สี่ห้าร้อย ห้าร้อยขีดไม่ใช่ไม่ใช่กิโล <laughs> เขาเขาถามว่ามีคนถามว่ามาหาผลไม้ฟินแลนด์เหนื่อยไหมผมบอกเลยนะครับ
เหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อยนะครับ เหงื่อไม่ออกครับ
<laughs> เพราะมันหนาว
ยางตายออกแทนครับ
เพราะว่ามันหนาว
นี่ครับ นี่คือปลา
กินบ้างได้ไหม มันมันกินได้กับว่าได้ไหม
ปลา เอาเอาเอานายหัวนายหัวกินให้ดูหน่อยเออเนี่ยอร่อยนะครับเนี่ยใช้มาแล้วใช้จะไปเอาไปเอามิมนะครับ
เออเออ อืม มีมันจริงขนาด มีมันเขาก็มีมันเขาปะ
หืม
มีมันเขามีมันเขาปะ
บ่บ่
แล้วมันเอายากว่าหมากมันเสน่ห์มันก็ตีดีได้ไว้แล้วมันเอายาก
ได้เยอะนะครับวันนี้ก็ถือว่าผ่านทุกคน ถามว่าใครอยากจะมา ตีผลไม้เก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์นะครับก็
มาได้เลย
เตรียมตัว
อืม
เตรียมตัวเหนื่อย คือ ถ้าไปตัดอ้อยหรือขึ้นอ้อยก็ประมาณสามเท่านะครับ <laughs> อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าวัน ที่ทำงานแต่เราอยู่ฟินแลนด์อยู่แปดสิบวัน แต่ถ้าจริง ๆ แล้วเราจะอยู่
ออกยาก
ทำงานอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ วันแล้วก็จะกลับ
ใจมันบางว่ะเรื่องที่สูง
บ้าน ถามว่าถ้าใครอยากมาก็มานะครับ แต่ถามว่าลำบากไหมลำบากครับ
จะได้เงินแสน
กิโลละบาทสามสิบ
อืม ตอนนี้กิโลกิโลนึงก็หนึ่งยูโรสามสิบเซน เป็นเงินไทยก็
เขาเอิ้นเส้น จุดมันน่ะ
เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบกว่าบาทนะครับ
บ้านเขาก็สตางค์บ่
มันกิโลหนึ่งมันปีนี้มันถูก ถ้าใครจะมาก็ตัดสินใจให้ดีๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ถ้าเป็นลูกออดๆแดดๆอย่ามา
อย่ามา
อย่าเป็นหนี้นะครับ
ลูกใจซ้อกับยามาเลย
อืม แล้วก็โรคใจเสาะก็อย่ามานะครับ โรคใจเสาะก็อย่ามา เพราะว่าผมเป็นห่วงว่าหนี้นะครับ เป็นแสน
ทั้งนี้มาทั้งนี้จะบ้านด้วย
เออ นี่เป็นแสนนะครับ ยืมที่บ้านมาอีกนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาซื้อของเป็นเป็นหมื่นนะครับก็จะมาได้ซื้อของ
ซื้อของเหมือนหลายดีเด้
ซื้อกระจิกกระจกกระจิกกระจกเป็นหมื่นอีหลีผมไม่ได้ตัวเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าอยากมาก็มาได้ครับ นี่ปลาปลาเป็นเจ็บผลไม้ปลาสิแหละครับ ยุ่งกระไรบักเห็บบินก็มีผมเกิดมาหัวได้เห็นนี่แหละ
เส้นยาสูบสามแพ็คกับอันกาแฟหกสิบซองสองแพ็คพันหนึ่งอ๋อ
เออ ของกระแพง เออ เออ
แต่กับแฟหน้าสองห่อก็หกร้อยเลยห่อละสามร้อย
นี่แหละครับ เบิ่งเด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากมาก็คิดดูให้ดีนะครับ
หมากไม้จักถือหนึ่ง
คิดดีๆ ถ้าแต่ถ้าใครว่ามั่นใจว่ามาได้มานะครับ มาเลย นี่ครับ
ใช่มึงผลไม้ใกล้ๆเพิ่นเห็นไหมหมากมันดำ
นี่นี่คือผลไม้นะครับ นี่นี่เขาเรียกหมากดำบลูเบอร์รี่
หมากดำแต่
นะครับ
แต่เนื้อสีแดง
black blueberry แต่เนื้อสีแดง น้ำก็แดงนะครับ เหมือนประจำเดือนเลย แตกมาไม่นี่นี่นี่ดกครับ ดก ดกอีหลีปีนี่แต่ว่าราคาถูกนี่ดกครับ ดกดกหมากใหญ่ๆดกดก เวลาไส้นำหมอนำหมออยู่นะไส้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ